สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ จากค่าย ADVENTURETAD ของเราอีกตัวหนึ่งให้ท่านดูนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเป็นจาระบียี่ห้อ รีซ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำมันใส่รอกยี่ห้อ รีซ เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับเป็นจาระบีถ้าภาษาที่เป็นสากลเขาเรียกว่า food grade นะครับก็คือสามารถที่จะเข้าไปในร่างกายของเราได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย แต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือใช้สำหรับ หยอดในจุดที่เสียดสีของรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองตัวเกียร์สาย แป้นกด free spool นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของเขามีความเหนียวเกาะเฟืองได้ดี แล้วก็กันน้ำที่สำคัญคือไม่ทำปฏิกิริยาต่อยางหรือว่าสีของตัวรอก ส่วนในตัวน้ำมันนะครับ เช่นเดียวกันก็เป็นในเกรด food grade เหมาะมากนะครับ ในการหยอดลูกปืนหรือว่า จุดที่ต้องการความหล่อลื่น เช่นปลอกตัวเกียร์สาย หรือว่าบริเวณลายไกด์ที่วิ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถช่วยทำให้จุดเสียดสีต่างๆเนี่ยเพิ่มความลื่นเข้าไปได้ น้ำมันตัวนี้ ค่าความหนืดต่ำมากนะครับ ค่าความหนืด เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถหยอดลูกปืนแกน spool ในรอกเบสได้ว่าท่านเนี่ย ต้องการความลื่นขนาดไหนก็ไม่จำเป็นต้องหยอดเยอะนะครับ เพียงแค่หยดเดียวที่ลูกปืนแกน spool ทั้งสองข้าง ก็สามารถเพิ่มความลื่นให้กับรอกของท่านได้แล้ว จะหยอดตามจุดเสียดสีต่างๆ ในรอกก็ได้เช่นเดียวกัน ใช้ได้ทั้งรอกเบสแล้วก็รอกสปินทั้งจระบีแล้วก็น้ำมันเลย ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ไว้ด้วยจากค่าย ADVENTURETAD ของเราขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย